แล้วคำหนึ่งร้องได้เขาสุรพลนี่เขาร้องเก่งนะคำหนึ่งเขาร้องตั้งหลายเมโลดี้อ่ะ เดี๋ยวดูนะ ว่างกิมเลง
ก็มี
ความ เราไม่ไปแล้วใช่ป่ะพี่ เราไม่ไปแล้ว
เราไม่ไปใช่ไหมวันนี้
ในตรงนี้น้ำตกเมื่อยามราตรี
เออ
นะ
ไอ้นี่เกิดไม่ทันอีกคนแล้วแกอย่าพูดอย่างนี้ดิ
เพลงสมัยไหนวะเนี่ย
สุรพลยังไม่ตายอะคิดดูอะ
บอกแล้วมั่นใจมากว่าสุรพลตายก่อน
ไม่ไหวแล้วคนจะตอบย้ำ
โอ้แต่ตอนนั้นพี่ก็เด็ก
เขาอะไปที่ไหนวะเขาทำอะไรเขาก็จะแต่งเป็นเรื่องนั้นเนี่ยแล้วเนี่ยกำลังจะไปซัด
ใช่
ไทย
ภาษาจีน
เขาบางแสนแน่ๆ
ไปบางแสนไง
สุรพลนะ
รู้จันตกน้ำ
ดูพระจันทร์ตกน้ำมา มีสาวแถวนี้หรือเปล่า ก็จะเจอตุ้ยตอนกำลังย้วยอยู่ด้วย ตุ้ยก็ย้วยไปด้วย ตอนแรกเราก็จำเนื้อไม่ค่อยได้ตอนนี้จำได้หมดแล้ว
หมดหลายรอบ ตอนนี้เสียง
เออ เหมือนซอจีนอ่ะเป็นซอจีน ตุ้ยนายโยง
เปลี่ยนใจไปกับเขา เปลี่ยนใจไปกับเขา
แล้วเจอกันวันที่สอง
ไป
ได้ครับ
ปีใหม่ ใช่ค่ะ ตุ้ย ไปงานที่สอง วันที่สองจะไป ไปสิลูก ไปกันหมด
ไปแล้วไป ครับ
ปีใหม่
ดีครับ
ปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ทุกคนครับผม
เดี๋ยวคืนนี้จะรอดู
ไปแล้วครับไปแล้วครับสาวครับ
คืนนี้มาแล้ว
ดูดิ